อ่าสวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ มิตซู IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาส่งอีกคันนะครับสีขาวสุดสวยคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ กับตัวนี้นะคะ แอททราจนะคะ Active Cvt สีขาวก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทค่ะ
อ่าแน่นอนนะครับวันนี้โปรก็จัดเต็มกันอีกแล้วนะครับโดยคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้านะครับเป็นข้าราชการนี่ลูกค้าเก่าเราด้วยนะครับ
อ่า ใช่เป็นลูกค้าเก่าด้วย เป็นข้าราชการแบบนี้ก็คือใช้สิทธิ์ข้าราชการด้วยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จริงๆก็สิทธิ์มิตซูก็มี ก็คือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
อ่านะครับก็แน่นอนนะครับรับจัดเต็มเลยโดยลูกค้าคันนี้ครับเลือกใช้เงินออกรถที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ
อืม
แล้วก็รับเลยนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานถึงสี่ปีโห
โอ้ก็คือแบบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะเราก็สามารถซื้อรถได้เลยเนาะ
อ่า ใช
จริงๆอะมันดาวต่ำกว่าแสนก็ก็ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
่
แต่อันนี้ก็คือลูกค้าต้องการใช้เงินประมาณแสนหนึ่ง
อ่า อ่าใช้เงินต้องการใช้เงินที่แสนหนึ่งแล้วมันจริงๆมันมีส่วนลดที่แบบตัดราคาตรงส่วนของสิทธิข้าราชการด้วยนะครับ
ใช่ อืม
ทำให้ค่างวดตัวนี้จะอยู่แค่ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาท
โอ้แปดพันเก้าร้อย
เท่านั้นเอง
เป็นสีขาวแล้ว แล้วก็สี่ปีแป๊บเดียวจบด้วยดอกเบี้ยก็ไม่ต้องเสียเลยแถมยังได้ชุดแต่งจัดเต็มนะคะโห
โอ้โห และแน่นอน ใช่ ได้แต่งเต็มแบบนี้เลยนะครับ
จ้ะ
นี่โดย
เริ่มด้วยตัวนี้เนาะ ก็คือตัวไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์ที่เป็น signature ของเราค่ะ
อ่าไฟวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับสวยๆสว่างด้วยนะครับ
ใช
และแน่น่อนนะครับนอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้วย
อืม สเกิร์ตรอบคัน
ซึ่งตัวนี้ ลูกค้าได้เลือกเป็นของ Rider นะครับ
ใช่
Rider วี สอง อ่า
อ่ะ ก็จะมีตัว Daylight แล้วก็อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว วี สอง เนี่ยก็จะเป็นท่อท้ายเป็นท่อเหลี่ยม
ท่อท่อใบ
ท่อใบไม้
อ่าท่อเหลี่ยมคล้ายๆใบไม้หน่อยอะเนาะนะครั่บแล้วก็ตัดสีแดงทั้งคันมาด้วยนะครับ
ใช ใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ย นอกจากสเกิร์ตรอบคัน เราก็ยังมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ
สปอยเลอร์หลังใช
อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นทรงยกสูงนะคะ
่
เป็นแบบสปอร์ตนิดหนึ่ง
อ่ามีไฟเดินไฟให้เรียบร้อยมีไฟเบรกติดให้ที่ตัวสปอยเลอร์ให้เลยนะครับแล้วแน่นอนนะครับนี่สุดหล่อก็ต้องมีล้อแม็กด้วยนะครับ
ใช่มีไฟเบรก ใช่ ถูกต้องกับล้อแม็กสิบห้าของเรานะคะ มีแบบให้เลือกมากกว่า สามสิบสี่สิบ ลายเนาะ
โอ้โหนะครับ
แล้วก็สามารถเลือกตามชอบได้เลย
อ่านี่ก็คือลายล่าสุดตัวนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะนี่ติดไปหลายคันแล้วนะครับเป็นลายคล้ายๆขาแมงมุมแล้วก็อันนี้ลูกค้าก็เอาเป็นน็อตแดงแล้วก็ตัวครอบดิสสีแดงด้วยนะครับ
ใช่ซึ่งอชอบสีไหนยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาได้เนาะ เราก็พยายามหาให้ได้ครบตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ
อ่า ใช่เลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับนี่คือยังมีติดอีกก็คือติดฟิล์มให้รอบคันเนาะ
ใช่ มีกันสาดข้างนะคะ มีตัวอ่ะ
กล้อง
กล้องมองภาพนะคะขณะถอยจอดนะ
อ่า
มีฟรีค่าจดทะเบียนกรุงเทพให้อย่างดีนะคะ
อ่า โอ้โหนะครับอันนี้ก็คือเกือบครบแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเปลี่ยนให้หลักๆคือตัวเบาะหนังนะครับ
อืม
โอ้โหเบาะหนังตัวนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็น
ใช่
two-tone two-tone นะครับสีดำแดงเลย
อ่ะก็คือเลือกเป็นสีดำแดงเป็นแบบนิยมเนาะกำลังฮิตเลยนะคะ
นะครับ อ่าก็คือตัดมีดำนะครับแล้วก็คาดสีแดงนิดๆนะครับให้แบบมันดู
ใช่ถ้าลูกค้าอยากได้สีประมาณไหนแบบ
หรูหรา
two-tone แบบสีไหนก็จับคู่สีมาได้เองด้วยนะคะ
อ่ะ โหมีสีให้เลือกเพียบนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนั้นก็ออปชั่นที่มารถก็มีจอเนาะมีจอที่มันรองรับ Apple CarPlay มาอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยก็ power ไฟฟ้านะจัดเต็มอยู่แล้วนะครับตัวนี้
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถอันนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นอยู่แล้ว
อ่า อ่าใช่อันนี้ลูกค้าก็แบบอ่าอยากได้เพิ่มความปลอดภัยนะครับว่านี่เดี๋ยวน่าจะให้ลูกไปใช้ด้วยนะครับนี่
อืมก็คือซื้อให้ลูกใช้เนาะก็จะได้แบบมั่นใจในความปลอดภัยนะคะมีการบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ให้ด้วยค่ะ
อ้าว อ่าแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าก็พร้อมเรียบร้อยแล้วโอนชำระเงินเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเอารถไปส่งให้ถึงบ้านนะครับ
อืม ใช่ คันนี้ก็จะไปอยู่แถวรังสิตนะคะ
อ่าอยู่แถวรังสิตนี่เองนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราพาน้องสุดสวยแล้วก็มีตุ๊กตา
น้องหมี อ่า
น้องหมีเอาไปให้ลูกค้ากันเลยไปกันเลยนะคร
ไปเซอร์ไพรส์ ไปเลยัค่ะ
บ